ช่วงวาดรูปง่ายๆ สวัสดีครับ ผมบอยครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้านะครับสำหรับการวาดรูปง่ายๆนะครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ากันนะครับผมจะวาดง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ครับในคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตไม่ใช้คำราชาศัพท์นะครับ เริ่มจากวาดรูปวงกลมก่อนนะครับผม แล้วก็แบ่งเส้นกึ่งกลางออกมานะครับนะครับ ขีดออกมาเป็นสามเส้นนะครับผม แล้วก็เส้นแนวนอนอีกทีครับตรงใต้วงกลมนะครับ แล้วก็ตรงวงกลมก็แบ่งออกมาเป็นสี่ส่วนนะครับ ขีดเส้นลงมาครับ แล้วก็กะข้างล่างนะครับ ให้อยู่ให้มีขนาดสักครึ่งครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับ แล้วก็วาดโค้งหน้าลงมานะครับ อย่างที่ผมวาดนะครับผม อ่าอีกข้างหนึ่งครับ โอเคนะครับ เห็นเริ่มเป็นโค้งหน้าแล้วนะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะมาวาดจมูกนะครับ วาดจมูกก็จะเป็นรูปประมาณกึ่งๆสามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็วาดดวงตาครับ รูปกลมๆรูปเล็กๆนะครับผม กะระยะให้ดีนะครับผม แล้วก็ขีดเส้นข้างบนขึ้นไปครับ อันนี้คือเป็นเส้นไกด์ในส่วนของการวาดแว่นตานะครับ ครับ แล้วก็ลากเส้นโค้งครับ ตรงกลางนะครับ ในส่วนของเลนส์แว่นตานะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เอาวาดเส้นโค้งครึ่งวงรีนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับผมแล้วด้านบนก็ขีดเส้นโค้งนะครับผม แล้วก็เติมหูแว่นครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็วาดหูครับต่อมาก็วาดปากนะครับ เริ่มจากมุมปากก่อนครับ ครับ ก็ท่านก็จะยิ้มยิ้มหน่อยนะครับผม อมยิ้มอมยิ้มครับผม แล้วก็วาดคิ้วเล็กๆครับผม แล้วก็เริ่มวาดคอนะครับ กะเส้นกึ่งกลางนะครับ ในส่วนของสี่เหลี่ยมนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็ลากเส้นลงมานะครับ โอเคครับผม แล้วก็วาดผมนะครับก็ผมด้านหน้านะครับ ของพระองค์ท่านนะครับ ก็จะเป็นลอนๆนะครับ จะอยากโศกหน่อยนะครับ เริ่มเป็นรูปขึ้นมาแล้วนะครับผมวาดผมเสร็จแล้วก็วาด วาดชุดนะครับวาดตัวก่อนนะครับขีดลงมาครับขีดเส้นเฉียงลงมานะครับผม ให้ดูเป็น รูปคางหมูนะครับผมแล้วก็วาดขอบปกเสื้อครับ แล้วก็ลากเส้นลงมาอีกทีนะครับตรงข้างๆปกปก ตรงปกเสื้อนะครับผมครับแล้วก็ติดเครื่องประดับครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรเครื่องประดับยศนะครับผม เป็นชุดฉลองพระองค์นะครับ ครับด้านข้างก็จะมี โบสีขาวๆ ถ้าผมพูดผิดอะไรยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดเกี่ยวกับเรื่องคำราชาศัพท์ครับ แต่งนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็ตัดเส้นเหมือนเดิมครับ ลบยังลบครับแล้วก็ระบายสี ระบาย background อีกทีนะครับที่สีฟ้าเพื่อให้ภาพมันเด่นขึ้นนะครับ เสร็จแล้วครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าก็คงจะวาดง่ายกันนะครับผมอาจจะมี detail เยอะหน่อย นะครับ ก็ยังไงก็ไปลองวาดกันดูนะครับผม แล้วคลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีกแบบง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ